ลงเขาเส้นน้ำหนาวยาวๆอย่างเงี้ยนะครับเกียร์สามเนี่ยใช้เบรกเยอะมาก นะครับเกียร์สามผมเอาไม่อยู่แล้วนะครับถ้าเกียร์สามนี่จะใช้เบรกเยอะนี่ก็จำเป็นต้องดึงมาสองบ้าง ไม่งั้นสามนี่เบรกตลอดเลยนะครับเวลาลงเขานะครับ เกียร์ออโต้เนี่ยจะพุ่งเร็วเพราะฉะนั้น พยายามอย่าส่งลงมาเร็ว นะครับถ้าเบรกเอาไม่อยู่เฟสร้อนเมื่อไหร่นี่นะครับเรียบร้อยเลยนะฮะก็คือหลุดโค้งแน่คว่ำแน่นะครับเพราะฉะนั้น สาม รู้ว่าทางมันต้องลงเยอะก็ดึงมาสอง เกียร์อัตโนมัติไม่ใช่ว่าดึงสองแล้วดึงได้เลย ถ้าสมมติความเร็วมันไม่สำคัญมันไม่ยอมให้ดึงมันก็เตือนตึ๊ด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 นะว่าไม่ได้ไม่ได้ นะฮะ แล้วถ้าลงยาวๆก็ควรจะมีการพักเบรกบ้าง เกียร์อัตโนมัติไม่ใช่ว่าโอ้โหวิเศษวิโสถึงขั้นว่าเอ้ยสามารถที่จะชิปลงแล้วก็ลงได้ง่ายๆอย่างเงี้ยเกียร์สามเนี่ยความเร็วเนี่ยดูนะคันหน้าก็แตะเบรกผมก็ต้องแตะ แตะแล้วก็ปล่อยแตะแล้วก็ปล่อย ไอ้แตะปล่อยแตะปล่อยเนี่ยบางทีมันก็ไม่พอความเร็วมันยังไม่พอนะครับมันก็ยังสูงอยู่ยิ่งมีรถคันข้างหน้าขั้นอย่างนี้ด้วยนะครับเราปล่อยไหลไปเลยไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยเราก็ต้องแตะอย่างเงี้ยเครียดถ้าขับอย่างเงี้ยเครียดถ้าคันข้างหน้าไม่แซงไปนี่ผมต้องดึงสองแล้วเนี่ย เนี่ยต้องดึงสองแล้วถ้าไม่ดึงนี่ผมเข้าไปใกล้เขาอีก ดีก็ผมเป็นคันที่สามข้างหลังไม่มี ผมก็ต้องห่างคันข้างหน้าหน่อยถ้าไปขับ ใกล้เข้าไปอีกโอ้โหผมก็ใช้เบรกหนักขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ อ๋อขึ้นมาหูหูหูอื้อเลยเนี่ยลงอีกแล้วเนี่ยนะครับพอลงอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าคันที่สองไม่หาจังหวะแซง ก็ ยากอยู่จริงคันที่สองต้องแซงตรงท้องช้างตรงนี้นะครับแล้วก็เหวี่ยงขึ้นไปนะ ช่วงจังหวะแซงมันจะมีช่วงโปรโมชั่นอยู่นิดเดียวนะครับของรถเพราะฉะนั้นต้องหาจังหวะให้ดี บางครั้งเส้นปะ แต่จังหวะไม่ได้ นะครับบางครั้งเส้นทึบแต่โอ้โหทางเคลียร์ ทางแซงได้นะครับ มันก็หลากหลาย ที่จะต้องตัดสินใจ ผ่านพระธาตุพระอินทร์แปลงเนี่ย เนี่ยความเร็วขนาดเนี้ย คันหน้าก็ ไม่หลบให้ โอเคนี่คือขึ้นขึ้นเนี่ยก็ได้พักเบรกแล้วนะครับขึ้นก็ได้พักเบรก นะลงเนี่ยใช้ใช้เบรกหนักจริงๆนะครับใช้เบรก น้ำหนักรถแต่ละคันไม่เท่ากันนะ เรื่องของลงเขาเนี่ยเบรกสำคัญนะครับกับการเปลี่ยนเกียร์นะครับผ้าเบรกนี่สำคัญจานเบรกนี่สำคัญผมแนะนำเลยนะครับจานเบรกผมใช้นี่จานเบรก ที อาร์ ดับเบิลยู เอ็กซ์ พี เอส เซาะล่องนะครับจะลดอุณหภูมิได้เร็วผ้าเบรกตอนนี้ใช้ Nexter อยู่ผมใช้สองยี่ห้อนะครับมีทั้ง Nexter ทั้งกูไกคิรินอันนี้ Nexter Pro นะครับก็ทนององศาของการเบรกทุกพวกนี้มันมีองศาหมดนะครับว่า ผ้าเบรกเนี่ยทนความร้อนได้กี่องศานะครับผมก็มีตัว ตัวยิงความร้อนมาด้วยก็จะได้รู้ว่าลงเขาเนี่ยบุคลิกรถผมเนี่ย เบรกเท่าไหร่นะครับผ้าเบรกเท่าไหร่ น้ำมันเบรกร้อนเท่าไหร่พวกนี้ถ้าเราศึกษาไว้ล่วงหน้าได้ก่อนเนี่ยตอนแบบรถสถานการณ์ปกติเนี่ยเราจะได้ดูจากข้อมูลตัวเลขได้ อย่างเมื่อกี้ผมลงเขามาเนี่ยนะครับผมก็ สามไม่อยู่นะครับสามไม่อยู่แล้วก็อย่าประมาทโค้งที่เขาเตือนเขียนว่าหกสิบ ห้าสิบอะไรต่างๆนะครับเพราะถ้ามันไม่อยู่ก็หมายความว่าเขาเตือนแล้วนะฮะคนไทยมันก็ประมาณเนี้ยเดี๋ยวจะหาว่าเขาไม่เตือน นะเขาเขียนเตือนแล้วว่าโค้งนี้หกสิบเมื่อกี้โค้งนั้นหกสิบผมก็มา ร้อยมาร้อยก็สี่เชนสามถ้ามันระยะสั้นๆก็เอาไม่ไหวนะนะครับก็ต้องรอสามเสร็จนะผมก็แตะเบรกสามแตะเบรกแตะแล้วปล่อยแตะแล้วปล่อย ถ้า ไม่ไหวความเร็วยังไม่ได้ก็เล่นเบรกเพียวๆเลยนะครับตรงนั้นแหละครับผ้าเบรกล้วนๆเลย นะครับคือรถยนต์มันก็ safety ถ้าไม่ไม่ไหวอย่างเงี้ย chain สองหรือ chain สองนี่สาม สองได้ไหมอ่าสองได้สองก็ดึงเลยรอบฟาดที่ความเร็วหกสิบห้า อ่าดึงไว้นะครับมันก็ดึงเป็นบางจุดเราไม่ได้ให้สองมันคลางต่อไปเรื่อยๆไกลๆฮืองี้ไม่ใช่ไม่ใช่ นะครับ เพราะว่ารถรุ่นใหม่นี่เกียร์ออโต้นี่มันก็ล็อกไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับว่าความเร็วมันสัมพันธ์กับเกียร์หรือเปล่าประมาณนั้น อ่ะ โอเค นี่ครับ ผมใช้เกียร์สองครับเกียร์สองเพราะว่าเกียร์สามไม่ไหว เกียร์สามแตะเบรกเยอะไปหน่อยรถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะอ่ะบางคนอาจชมคลิปเฮ้ยของผมเท่านี้เท่านี้ รถไม่เหมือนกันความหนักไม่เท่ากันนะครับเกียร์อัตโนมัติเกียร์ธรรมดาการทดเกียร์การทดเฟืองท้ายแต่ละคันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้น ก็ฟังฟังไว้นะครับอย่างผมตอนนี้คือไม่ไหวครับ เดี๋ยวต้องพักเบรกบ้างละนะครับลงมาก็ นี่ขนาดเกียร์สองนะยังต้องแตะเบรกเลยนะครับหนึ่งนี่คงไม่ไหวแน่นะครับ แล้วลงยาวด้วยดูดิโอ้โหนี่ เกียร์สองแตะเบรก แล้วก็ต่อเนื่องด้วย ลงอีกห้าร้อยเมตรนี่ก็ไม่ธรรมดานะห้าร้อยเมตรเนี่ยนะฮะ บางคนส่งมาอย่างเส้นทางเนี้ยขับมาตั้งแต่ขอนแก่นยาวนี่ผมขับมาตั้งแต่อุบลราชธานี นะครับอุณหภูมิเบรกเมื่อกี้ผมไปวัดตอนกินโหนี่ดูหน้า ยาวเนี่ยเนี่ยถ้าถ้าเอาไม่อยู่นะเนี่ยต้องแตะละเกียร์สองลากไปก็ สามพันสี่ร้อย รอบ สามพันห้าร้อย ต้องแตะ อ่า ก็คลางเข้าไป อ่า สามพันห้าร้อย รอบ อ่าโอเคผ่านพ้นวิกฤตก็ตบสาม มันก็ต้องใช้บ้างอะนะเกียร์ อย่างเช่นนี้เขาจะมีจุดพักรถเนี่ยนะครับ อ่า ซื้อมะคงมะขาม โน่นนี่นั่น อ่ะโอเคต่อไปภาคขึ้นเขานะครับผมดูดูดูทางดูทางตอนนี้ค้างด้วยเกียร์สองครับ ต้องพักรถละนะครับรู้สึกเบรกมันจะคนเราต้องมีความผิดปกตินิดๆโอเคมันอาจจะทน องศงองศาได้มากมายอ่ะแต่ผมก็ไม่อยากจะเชื่อใจมันมากเท่าไหร่ นะครับเอาประสบการณ์เราเข้าว่า นี่แตะปล่อยแตะปล่อย โอ้นี่ลงลงยาวยาวเลย นะ ลงอย่างเงี้ยน่ากลัวถ้าเราเหวี่ยงมาด้วยความเร็วเยอะๆน้ำหนักประมาณสักสามตันอย่างเงี้ย นี่ไม่ยอมอย่างนี้สองสามมันไม่ยอมมาสองเพราะความเร็วมันแปดสิบ เพราะสามต้องต้องต้องแตะเบรกโอเคโชคดีมีงัดขึ้นหน่อยนึง อ่าถ้าช่วงงัดขึ้นก็ ถือว่าได้พักเบรกหน่อยหน่อย จะจุดจุดจอดพักก็ต้องหาหน่อยนะไม่ใช่เปลี่ยวๆจนโอ้โหผีก็มาหลอกโจรก็จะมา คนไม่หวังดีในคาบหน้าตาดีก็มีเยอะเออ ต้องระวัง บางคนบอกคิดเยอะไปป่ะลุง คิดเยอะไงถึงอยู่ได้ทุกวันเนี้ย ต้องคิดเยอะๆเดี๋ยวนี้ อ่าช่วงงัดขึ้นแล้วนี่พอถ้าสมมุติมันลงนะแล้วมีช่วงงัดขึ้นก็ มันก็เหมือนกับได้พักเบรกอ่ะตอนนี้ก็ขับเบาๆถ้าหาที่จอดไม่ได้ก็ขับเบาๆขับเบาๆก็ประมาณนี้ มีเร็วบ้างมีช้าบ้างตรงยาวๆเลยอ่ะโอเคนะ